ก็เต็นท์ LiteFighter นะครับ ตัวนี้ สินค้าได้มาใหม่นะครับ ของแท้ใช้ในกองทัพ ยู เอส นะครับ เป็นที่นิยม สำหรับหน่วยรบพิเศษมากครับตัวนี้ สามารถทนลมทนฝนได้ ประสิทธิภาพเต็มร้อยครับ นี่เรามาดูภายใน โอ้ ภายใน ครับ กันน้ำทั้งบนและล่างนะครับตัวนี้ โอ้ สวย สวยครับ อากาศถ่ายเทได้ดีครับข้างใน ที่เป็นดำๆนี่ไม่ได้เปื้อนอะไรนะครับ เป็นเปื้อนความใหม่ของไอตัวผ้ามุ้งเนี่ยนะ คล้ายๆสีมันตกใส่นะครับ สังเกตว่าตัวเลนส์ไฟกับตัวนี้จะไม่ติดกันนะครับ จะมีช่องว่าง ขอบนี้ก็จะมีซีล กันน้ำรอบตัวนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่นิยมนะ นิยมมาก ครับ สวยงาม ตัวนี้ก็ ปรับได้ครับ ตัวนี้ก็อ่า มีซิป สวยงาม ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ เค เค Military Gear ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ